สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในชั่วโมงที่สองนี้กันนะคะ โดยในชั่วโมงที่สองนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาที่ ยากขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ถ้าเราช่วยกันคิดนะคะ และฝึกทำไปพร้อมๆกันในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอ่ะโจทย์ปัญหาที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ จะเกี่ยวกับตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะอ่ะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกคิดไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะ ดูนะคะในข้อแรกนะคะ แก้วตาต้องการร้อยสร้อยลูกปัดนะคะ ยาว สิบหก เซนติเมตรนะคะ แต่ร้อยไปแล้ว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ต้องร้อยสร้อยลูกปัดอีกกี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะอ่ะดูนะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ให้เราวิเคราะห์ก่อนนะคะ เจ็ดนะคะ จะต้องบวกกับจำนวนใดให้ได้ สิบหก นะคะ เพราะว่าเราต้องการทราบว่าต้องร้อยลูกปัดอีกกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยร้อยลูกปัดไปแล้ว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เจ็ด บวกจำนวนใดจึงจะได้ สิบหก ใช่ไหมคะ อ่ะ เราวิเคราะห์ออกมาแล้ว ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ด นะคะ บวกกับ จำนวนใดที่เราไม่ทราบนั่นก็คือจำนวนของ สร้อยลูกปัดนั่นเองนะคะ ที่เราจะต้องร้อยนะคะ อีกกี่เซนติเมตรจึงจะได้ความยาวเท่ากับ สิบหก เซนติเมตรนั่นเอง ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ด บวกกับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือจำนวนที่เรายังไม่ทราบค่าเท่ากับ สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะอ่ะ นำ สิบหก นะคะ ก็คือผลรวมนะคะ ไปลบกับ เจ็ด นั่นเองนะคะอ่ะจำเรื่องของส่วนย่อยส่วนรวมได้ใช่ไหมคะอ่ะส่วนรวมของเราคือ สิบหก นำ สิบหก นะคะ ไปลบกับส่วนย่อย หนึ่ง ส่วนที่เขาให้มาเราก็จะทราบ จำนวนอีกหนึ่งส่วนนั้นได้นั่นเองนะคะอ่ะนำสิบหกนะคะมาลบกับเจ็ดนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบหกลบเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่เรายังไม่ทราบใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะอ่ะดังนั้นเรามาหากันนะคะสิบหกลบเจ็ดเท่ากับ เก้านั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเจ็ดบวกกับเก้านั่นเองนะคะจึงได้เท่ากับสิบหกนั่นเองดังนั้นตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าต้องร้อยสร้อยลูกปัดอีกเก้าเซนติเมตรนั่นเองนะคะจึงจะได้ความยาวของสร้อยลูกปัดทั้งหมดสิบหกเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาฝึกกันอีกต่ออีกสักข้อนะคะวันนี้พ่อก่ออิฐทำที่ปลูกต้นไม้ได้สูงเก้าเซนติเมตรนะคะพ่อต้องก่ออิฐเพิ่มอีกกี่เซนติเมตรจึงจะได้ความสูง ยี่สิบเซนติเมตรนะคะอ่ะเราวิเคราะห์กันก่อนนะคะเก้าบวกจำนวนใดจึงจะได้ยี่สิบถูกต้องไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้พ่อก่ออิฐทำที่ปลูกต้นไม้ได้เก้าเซนติเมตรนะคะเขาต้องการทราบว่าพ่อเนี่ยต้องก่ออิฐเพิ่มอีกกี่เซนติเมตรจึงจะได้ความยาวสูงรวม ยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองดังนั้นเราต้องเอาเก้านะคะบวกกับ ตัวไม่ทราบค่าอีกหนึ่งตัว ได้เท่ากับยี่สิบเราจะมาหาจำนวนนั้นกันนะคะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะหรือจำนวนใดนะคะที่บวกกับเก้าแล้วได้ยี่สิบนั่นเองอ่ะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร นำเก้านะคะบวกกับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะก็คือตัวที่เรายังไม่ทราบว่าคือจำนวนใดนั่นเองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับยี่สิบนะคะอ่ะ หรือ กล่องสี่เหลี่ยมนะคะก็คือตัวเลขที่เรายังไม่ทราบค่านะคะบวกกับเก้านั่นเองได้เท่ากับยี่สิบนะคะอ่ะเราจะทราบได้อย่างไรว่าตัวที่เราต้องการทราบในกล่องสี่เหลี่ยมนั้นหาได้อย่างไรให้เราเอาผลรวมนะคะลบด้วยส่วนย่อยที่เขาให้มาผลรวมของเราในข้อนี้ก็คือยี่สิบใช่ไหมคะนำยี่สิบไปลบกับเก้านั่นเองนะคะอ่ะเอายี่สิบนะคะลบเก้าเท่ากับเท่าไหร่เรายังไม่ทราบใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะอ่ะทีนี้เรามาฝึกลบกันนะคะ นำยี่สิบลบเก้าได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่ะดังนั้นเราตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าดังนั้นเก้าบวกกับเลขอะไรเท่ากับยี่สิบ เก้าบวกสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเท่ากับยี่สิบหรือจำนวนใดที่บวกกับเก้าแล้วได้เท่ากับยี่สิบ จำนวนนั้นก็คือเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะคะตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าพ่อต้องก่ออิฐเพิ่มอีกสิบเอ็ดเซนติเมตรนั่นเองนะคะจึงจะได้ความสูงเท่ากับยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะ แก้วตานะคะ ต้องเติมน้ำในตู้ปลาอีกกี่เซนติเมตรนะคะ ถ้าต้องการระดับน้ำในตู้ปลาสูง สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ และมีระดับน้ำในตู้ปลาอยู่แล้ว สี่ เซนติเมตรอ่ะเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะคะ ให้เรานะคะนำสี่นะคะบวกจำนวนใด จึงจะได้ความสูงของระดับน้ำในตู้ปลาที่เราต้องการนั้นก็คือ สิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ สี่ บวกจำนวนใดจึงจะได้ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ หรือจำนวนใดนะคะ บวกกับ สี่ แล้วจะได้ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร สี่ นะคะ บวกกับกล่องสี่เหลี่ยม ก็คือจำนวนที่เรายังไม่ทราบนะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด หรือกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ บวกกับ สี่ นะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเองอ่ะ ดังนั้นให้เราทำอย่างไร ให้เรานำผลรวมนะคะ ก็คือ สิบเจ็ด ไปลบกับส่วนย่อยที่เขาให้มานั่นก็คือเลข สี่ นะคะ สิบเจ็ด ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะเรามาหาการ สิบเจ็ด ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง ดังนั้นนะคะ สี่ บวกกับกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบเจ็ด เลขในกล่องสี่เหลี่ยมนั้นก็คือเลข สิบสาม นั่นเอง ใช่ไหมคะ หรือเลข สิบสาม นะคะ บวกกับ สี่ เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าแก้วตาต้องเติมน้ำในตู้ปลาอีก สิบสาม เซนติเมตรนั่นเอง จึงจะได้ระดับความสูงของน้ำในตู้ปลาที่ต้องการได้เท่ากับ สิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราต้องเติมน้ำไปอีก สิบสาม เซนติเมตรนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาต่อนะคะ คุณครูให้โจทย์มา ช่างตัดเสื้อนะคะ มีผ้าผืนหนึ่ง ใช้ตัดเสื้อไปแล้ว เจ็ด เมตรนะคะ แล้วเหลือผ้าอีก แปด เมตรนะคะ เดิมช่างตัดเสื้อมีผ้ากี่เมตรนะคะ อ่ะ เราอาจใช้วิธีการวาดรูปนะคะ มาวิเคราะห์ก็ได้นะคะ อ่ะ สังเกตนะคะ ที่ผ้าผืนแรกนะคะอ่ะ ซึ่งเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าแต่เดิมแล้วผ้านั้นยาวกี่เมตรนั่นเองนะคะ เราจะมาหากันว่าผ้ายาวกี่เมตรนะคะ แต่เขาบอกว่าเมื่อใช้ไปแล้ว เจ็ด เมตรนะคะ ยังเหลือผ้าอีก แปด เมตรด้วยนะคะ เราจะหาได้อย่างไร เรามาวิเคราะห์ก่อนนะคะ ผ้าที่มีนะคะจะต้องทำไมเอ่ย ยาวกว่า แปด เมตร ถูกต้องไหมคะอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อตัดไปแล้ว เจ็ด เมตร ก็ยังเหลือผ้าอีกตั้ง แปด เมตร ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร อ่ะ นำกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือจำนวนที่เราไม่ทราบนั่นเอง กล่องสี่เหลี่ยมนี้แทนด้วยอะไรเอ่ย แทนด้วยผ้านะคะ ในกองเดิมที่เรายังไม่ทราบว่าแต่เดิมแล้วนะคะ มีผ้ากี่เมตรนั่นเอง ลบกับผ้าที่เราใช้ไปแล้วนะคะ ที่ใช้ตัดเสื้อไปแล้ว เจ็ด เมตรนะคะ ลบ เจ็ด นั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ แปด นะคะ ก็คือผ้าที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ ให้เราทำอย่างไรนำแปดนะคะ ก็คือผ้าที่เหลืออยู่ไปบวกกับผ้าที่ใช้แล้วนั่นก็คือเลข เจ็ด นั่นเอง แปด บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ บวกเลยค่ะ นำแปดไปบวกกับ เจ็ด ได้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่คะ แปด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวเลขที่หายไปนะคะ ก็คือผ้าผืนเดิมนะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า เมตรนั่นเองนะคะ สิบห้า ลบ เจ็ด นะคะ ก็คือ เจ็ด คือผ้าที่ใช้ไปแล้วนั่นเองนะคะ จะได้เท่ากับ แปด เมตรนั่นเอง คือผ้าที่เหลืออยู่นะตอนนี้นั่นเองนะคะ ตอบเดิมช่างตัดเสื้อมีผ้า สิบห้า เมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะลองดูกันอีกสักข้อนะคะ ใบบัวมีเชือกอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้มัดของไป เก้า เมตรนะคะ ยังเหลือเชือกอยู่ สาม เมตร เดิมเชือกม้วนนี้ยาวกี่เมตรนะคะ เราวิเคราะห์ก่อนนะคะ เชือกที่มีจะต้องยาวกว่า เก้า เมตร ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าหลังจากที่เราใช้มัดของไปแล้ว เก้า เมตร ยังเหลือเชือกอยู่อีก สาม เมตรนั่น แสดงว่าเชือกที่มีนะคะ จะต้องยาวกว่า เก้า เมตรนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ อ่ะ เขียนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมนี้แทนด้วยอะไรเอ่ย ความยาวของเชือกม้วนเดิมนั่นเองนะคะ เชือกม้วนเดิมนะคะ ที่เราไม่ทราบจำนวนนั่นเองนะคะ หลังจากใช้ไปแล้ว เก้า เมตรนะคะ ให้เราทำไมเอ่ย ลบออกไป เก้า นั่นเอง เท่ากับเท่ากับก็คือเหลือ สาม เมตรนั่นเองนะคะ หาได้อย่างไร ให้เรานำผลรวมนะคะ ก็คือ สาม ไปทำไมเอ่ย บวกกับ เก้า นั่นเอง อ่ะ สาม บวก เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่เรายังไม่ทราบ ใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะ อ่ะ คิดเลยค่ะ สาม บวก เก้า เท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ตัวเลขที่หายไปในกล่องสี่เหลี่ยมของเลขนี้ก็คืออะไร เลข สิบสอง นั่นเองนะคะ เดิมเชือกม้วนนี้ยาว สิบสอง เมตรนะคะ นำ สิบสอง ไปลบกับ เก้า ก็คือเชือกที่ใช้ไป เก้า เมตรนั่นเองนะคะ จะได้เท่ากับเชือกที่เหลืออยู่ สาม เมตรนั่นเองนะคะ สมเหตุสมผลไหมคะ อ่ะสมเหตุสมผลใช่ไหมคะคำตอบที่ได้เพราะว่าคำตอบที่ได้นะคะก็คือสิบสองเมตรนั่นเองซึ่งมีความยาวมากกว่าเก้าเมตรที่ใช้ไปแล้วนั่นเองนะคะอ่ะดังนั้นตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าเดิมเชือกม้วนนี้ยาวสิบสองเมตรนั่นเองอ่ะต่อมานะคะไม้สองท่อนนะคะวางต่อกันยาวสิบเอ็ดเมตรไม้ท่อนแรกยาวหกเมตรและไม้อีกท่อนจะยาวกี่เมตรนะคะอ้าวโดยเราอาจใช้วิธีการวาดรูปขึ้นมานะคะอ่ะคุณครูวาดไม้ขึ้นมาสองท่อนนะคะเขาบอกว่าไม้สองท่อนนะคะเมื่อรวมกันแล้วยาวเท่ากับสิบเอ็ดเมตรนะคะและบอกอีกว่าท่อนแรกนะคะยาวหกเมตรและต้องการทราบว่าอีกหนึ่งท่อนนะคะยาวกี่เมตรนั่นเองให้เราทำอย่างไรอ่ะเขียนเป็นประโยคชละก่อนเลยนะคะว่าหกนะคะทำไมเอ่ยบวกกับบวกกับอะไรคะบวกกับจำนวนของท่อนไม้ที่เรายังไม่ทราบนั่นเองนะคะก็คืออีกท่อนหนึ่งที่เรายังไม่ทราบว่ากี่เมตรนั่นเองนะคะอ่ะนำหกนะคะบวกกับอ่ะจำนวนของกองสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะที่เรายังไม่ทราบค่านะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดก็คือความยาวของไม้สองท่อนที่รวมกันนั่นเองให้เราทำอย่างไรให้เราเอาสิบเอ็ดนะคะไปทำไมกับหกไปลบกับหกนั่นเองเพราะว่าสิบเอ็ดคือความยาวรวมของทั้งสองท่อนนะคะคือผลรวมนำไปลบกับส่วนย่อยส่วนหนึ่งก็คือเลขหกนั่นเองนะคะเราจึงจะทราบได้ว่าไม้อีกท่อนหนึ่งนั้นยาวกี่เมตรนั่นเองให้เราเอาสิบเอ็ดลบหกนะคะเท่ากับเท่าไหร่สิบเอ็ดลบหกเท่ากับห้านั่นเองนะคะทราบหรือยังคะว่าไม้ท่อนนี้ยาวกี่เมตรห้าเมตรใช่ไหมคะดังนั้นนะคะหกบวกกับห้านั่นเองนะคะจึงจะได้ความยาวรวมทั้งสองท่อนเท่ากับสิบเอ็ดเมตรนั่นเองนะคะตอบไม้อีกท่อนยาวห้าเมตรนั่นเองนะคะเอามาสรุปในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในชั่วโมงที่สองนี้กันนะคะการแก้โจทย์ปัญหานะคะทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาซะก่อนนะคะจากนั้นวางแผนวิธีคิดนะคะซึ่งอาจใช้การวาดภาพนะคะในการหาคำตอบนะคะจากนั้นเมื่อได้คำตอบแล้วเราก็มาตรวจสอบนะคะว่าคำตอบที่ได้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่นั่นเองนะคะอ่ะสำหรับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในชั่วโมงที่สองในเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอเอยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราต้องไป ทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะอ่ะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสองขึ้นมาจากนั้นเปิดไปในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในชั่วโมงที่สองนี้กันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำสั่งกันนะคะ เขาให้เราหาคำตอบนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาฝึกทำข้อแรกไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะตั้งใจฟังโจทย์ให้ดีนะคะ โต๊ะตัวที่หนึ่งนะคะ ยาวสี่เมตรอ่ะ นำโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อกับโต๊ะตัวที่หนึ่งนะคะ ได้ความยาวรวม เก้า เมตรนะคะ โต๊ะตัวที่สองยาวกี่เมตรนะคะอ่ะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์โดยตีความจากโจทย์ก่อนนะคะอ่ะเขียนลงไปก่อนว่า ประโยค สัญลักษณ์ อ่ะเราจะเขียนได้อย่างไรนะคะอ่ะเห็นที่เขาให้มาไหมคะ เขาบอกว่าโต๊ะตัวที่หนึ่งเนี่ยยาวสี่เมตร เมื่อนำโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อแล้วได้ความยาวรวมเก้าเมตรนะคะ ดังนั้นเราเขาอยากทราบว่าโต๊ะตัวที่สองเนี่ยยาวกี่เมตรนะคะอ่ะให้เราเขียนความยาวของโต๊ะตัวที่หนึ่งไปก่อนนะคะ บวกกับบวกกับอะไรความยาวของโต๊ะตัวที่สองแต่เราไม่ทราบใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นเราใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะ และเราก็ทราบว่าเมื่อนำโต๊ะตัวที่สองมารวมกับโต๊ะตัวที่หนึ่งจะได้ความยาวรวมเก้าเมตรนะคะ ดังนั้น เท่ากับเก้านั่นเองนะคะอ่ะจะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นั่นก็คือสี่บวกกับกล่องสี่เหลี่ยมที่เรายังไม่ทราบจำนวนนั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเก้านั่นเองนะคะ คือความยาวรวมของโต๊ะตัวที่หนึ่งและก็โต๊ะตัวที่สองที่มาวางต่อกันนะคะอ่ะดังนั้นเราจะมาหากันนะคะว่าตัวเลขที่หายไปตรงนี้คือเลขอะไรให้เราทำอย่างไรคะ เอาเก้านะคะ มาลบกับ สี่นั่นเอง นะคะ ก็คือความยาวของโต๊ะตัวที่หนึ่ง เอาความยาวรวมนะคะ ลบกับความยาวของโต๊ะตัวที่หนึ่ง ก็จะได้ความยาวของโต๊ะตัวที่สองออกมานั่นเอง เก้าลบสี่เท่ากับห้านั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาตอบได้เลยค่ะ โต๊ะตัวที่สองยาวห้าเมตร
อ่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันในข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้นะคะ และนักเรียนฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะอ่ะ แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ไปแล้วสี่เมตรนะคะ ยังเหลือริบบิ้นอยู่หกเมตร เดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตร เขาต้องการทราบว่าแต่เดิมเนี่ย ริบบิ้นเนี่ยยาวกี่เมตรนั่นเองนะคะอ่ะเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยค สัญลักษณ์ อ่า ในข้อนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนโดยการตีความจากโจทย์นะคะอ่ะ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ ก็กลับไปฟัง โจทย์ในข้อนี้ย้อนหลังได้นะคะอ่ะทีนี้ถ้านักเรียนหาได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนมาตอบคำตอบลงไปนะคะ เดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตรให้เขียนเป็นตัวเลขไทยลงไปนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในชั่วโมงที่สองนี้ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ